ขุมกำลังเขานะครับให้มาเป็นเครื่องยนต์นะครับ สองจุดศูนย์ แรงม้านะครับที่ สองร้อยสิบ แรงม้า แรงบิดที่ ห้าร้อย นิวตันเมตร ไบเทอร์โบเนี่ยข้อดีของมันคืออะไรครับ ข้อดีของมันก็คือมันจะเป็นตัวเทอร์โบที่ทำงานทีละลูกนะครับ เบรกเนี่ยจะเป็น Electronic Brake Booster หรือว่าเป็นเบรกไฟฟ้านั่นเองนะครับ wrap ฟิล์มนะครับเป็นสีเทาแลมโบลงตัวมากๆ ไฟหน้าของเขานะครับ ก็จะมาเป็นไฟแบบ Matrix แอล อี ดี หรือระบบในส่วนของการถอยจอดอัตโนมัติมาให้ด้วยนะครับ ตัวแม็กนะครับเป็นตัว Wake Force นะครับ ตัวนี้แม็กตัวนี้นี่โอ้โหแพงมากๆนะครับ ช่วงล่าง Pro Fender นะครับ ตัวนี้เป็นโช้คอัพแบบ โอ อี เอ็ม สองจุดห้า เป็นตัวท็อปของ Pro Fender เลยนะ ชุดเบรกมาเป็นชุดเบรก Custom Brembo นะครับ การเปลี่ยนตัวเบรกเนี่ยเพื่ออะไรครับ ก็เพื่อความปลอดภัยทำให้ระยะเบรกของตัวรถเนี่ยสวัสดีครับ ผมมิสเตอร์พงศ์ฟอร์ดเกษตรครับ และคลิปนี้นะครับ ผมอยู่กับเจ้า Everest Wildtrak คันนี้เนี่ยค่าตัว หนึ่งล้านเก้าแสนสองหมื่นสองพัน บาท คันนี้เนี่ยที่เห็นเป็นสีเทาแบบนี้นะครับ เขาเรียกว่าเทาแลมโบนะครับ คันนี้จริงๆรถเดิมเราไม่ใช่สีนี้นะครับ จะเป็นรถสีดำ เดี๋ยวเบื้องต้นผมพาไปดูในห้องเครื่องของเขากันเลยดีกว่า ว่าขุมกำลังของเขาเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ โอเค ในส่วนของขุมกำลังเขานะครับ ให้มาเป็นเครื่องยนต์นะครับ สองจุดศูนย์ หรือว่าเครื่อง สองพัน นั่นเองนะครับ เป็นเครื่องยนต์ไบเทอร์โบนะครับ เป็นเทอร์โบแบบเทอร์โบคู่ แล้วก็ให้กำลังแรงม้านะครับที่ สองร้อยสิบ แรงม้า แรงบิดที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรนะครับ เทอร์โบคู่เนี่ยมันมีข้อดียังไงนะครับ มันจะเป็นตัวเทอร์โบที่ทำงานทีละลูกนะครับ ทำงานแบบรอบต่ำลูกหนึ่ง แล้วก็รอบสูงเนี่ยอีกลูกหนึ่ง ทำให้มันมีอัตราการสิ้นเปลืองเนี่ยที่ต่ำมากนะครับ ก็คือประหยัดน้ำมันนั่นเอง ถัดมาเนี่ยจะเป็นพัดลมนะครับ พัดลมก็จะเป็นพัดลมแบบไฟฟ้านะครับ ที่ควบคุมการทำงานโดยรีเลย์นะครับ ซึ่งพัดลมตัวนี้เนี่ยเขาก็จะมี speed สอง speed ด้วยกัน นั่นก็คือถ้าอุณหภูมิของห้องเครื่องเขาร้อนมากเนี่ยเขาก็จะปรับความแรงขึ้นมาเองโดยอัตโนมัตินะครับ และบางครั้งพอเราจอดรถแล้วเนี่ยอุณหภูมิในห้องเครื่องเขายังไม่ ถึงจุดของเขาเนี่ยเขาก็ยังไม่ดับพัดลมนะครับ ก็จะสังเกตว่าพัดลมก็อาจจะยังติดอยู่ และเดี๋ยวจะค่อยดับไปเองนะครับ ถัดมานะครับเป็นแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ของ Everest เนี่ยก็ให้มาเป็นแบตเตอรี่ เอ จี เอ็ม นะครับ ซึ่งเป็นแบตเตอรี่ที่ดีที่สุดเลย ตอนนี้นะครับ เรียกได้ว่าคุณภาพของเขาเนี่ยดีเยี่ยมมากๆเลย แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยให้มาเป็น แปดสิบ แอมป์ แปดร้อย ซี ซี เอ นะครับ ซึ่งให้กำลังไฟฟ้ามาที่เพียงพอกับเจ้า Everest ที่ใช้ไฟฟ้าเยอะมากๆเลยนะครับ คันนี้นะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของเบรกเนี่ยจะเป็น Electronic Brake Booster หรือว่าเป็นเบรกไฟฟ้านั่นเองนะครับ ข้อดีของมันคืออะไรครับ ข้อดีของเจ้าเบรกไฟฟ้าเนี่ยมันก็จะควบคุมการทำงานด้วยระบบคอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่งจะให้การจ่ายน้ำมันเบรกที่เสถียรมากๆเลยทำให้เราแตะเบรกเนี่ยพูดง่ายๆว่าถ้าเป็นสมัยก่อนเวลาที่เราเบรก มันก็จะเวลาเราวิ่งมาเร็วๆเนี่ยเบรกกระทันหันบางทีเราต้องย้ำเบรกใช่ไหมครับหรือกระทืบเบรกแบบรัวๆแต่อันนี้เนี่ยเขาจ่ายน้ำมันเบรกตามโหมดการขับขี่ของรถที่ให้มาเลยนะครับซึ่งรถคันนี้ก็มีโหมดในการขับขี่อยู่ที่ หก โหมดนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นโหมดปกติโหมดถนนลื่นโหมดประหยัดน้ำมันลากพ่วงหรือว่าวิ่งลุยทรายแบบออฟโรดอะไรประมาณนี้นะครับอ่าแล้วก็ในส่วนของห้องเครื่องของเครื่องยนต์ของเจ้า Everest เนี่ยก็ยังแบ่งเป็นในโซนร้อนกับโซนเย็นด้วยอ่าตัวในโซนร้อนเนี่ยเขาก็จะอยู่ทางฝั่งนี้ ส่วนในโซนเย็นเนี่ยเขาจะมีในส่วนของคอมเพรสเซอร์แอร์ซึ่งข้อดีของมันก็คือว่ามันทำให้เจ้าคอมเพรสเซอร์แอร์ของเจ้า Everest คันนี้เนี่ยเขาปรับอุณหภูมิทำความเย็นในห้องโดยสารโดยสารได้เย็นเร็วมากๆนั่นเองนะครับเรียกกันเรียกได้ว่าหนาวเลยล่ะครับพูดง่ายๆถ้าเราอยู่ในในเอ่อในตัวรถนะ โอเค ในห้องเครื่องก็จะมีประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการตกแต่งภายนอกบ้างดีกว่านะครับ การตกแต่งภายนอกเนี่ยเจ้า Everest คันนี้อย่างที่เห็นเลยนะครับหลักๆก็จะมีการ wrap ฟิล์มนะครับเป็นสีเทาแลมโบทั้งคันเลย แล้วก็มีการตัดช่วงตอนบนของเขาเนี่ยเป็นสีดำเงา เรียกได้ว่า ลงตัวมากๆนะครับ แล้วก็มีกระจังหน้าก็เปลี่ยนมาใหม่นะครับ เป็นตัวกระจังหน้าของ King Car แล้วก็มีตัวเส้นสายสีแดงสีน้ำเงินแบบนี้เป็นกิมมิคของเขานะครับ แล้วก็กระจังหน้าก็เป็นลายแบบสปอร์ตดุดันแบบนี้เลยนะ ด้านข้างซ้ายขวาก็จะมีไฟ แอล อี ดี มาให้ด้วยนะครับ ในส่วนของตรงกลางเนี่ยก็ยังมีในส่วนของมินิ แอล อี ดี มาให้อีกต่างหากนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็น แอล อี ดี แบบสีเหลืองนะ อ่า ก็สปอร์ตแล้วก็สวยงามมากๆเลย ในส่วนของกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาของเขาเนี่ยรอบคันกล้องหน้าเขาก็ยังเว้าเอามาให้ก็ใช้งานได้ตามปกติเหมือนเดิมเลยนะครับ ในส่วนของไฟหน้าของเขานะครับ ก็จะมาเป็นไฟแบบ Matrix แอล อี ดี หรือเขาเรียกว่าไฟหน้าแบบอัจฉริยะนั่นเองนะครับ การทำงานของเขาเนี่ยก็บอกแล้วว่าอัจฉริยะนะฮะก็จะมีการเปิดไฟให้เองนะครับ ยกไฟสูงเองนะครับ เวลามีรถสวนมานะครับแสงไฟเนี่ยมากระทบที่เลนส์ เอ ดี เอส นะครับ กล้อง เอ ดี เอส ด้านบนนะครับเขาก็จะมีการ หรี่ไฟให้ด้วยนะครับ ก็จะไม่ไปแยงตา ฝั่งรถฝั่งตรงข้ามที่เขาวิ่งสวนมานะครับ ตัวเซ็นเซอร์ก็ให้มารอบคันนะครับ หน้า หก จุดหลัง หก จุดของเขาก็จะมีในระบบในส่วนของการถอยจอดอัตโนมัติมาให้ด้วยนะครับ ก็เลยจะมีเซ็นเซอร์มารอบคัน ในส่วนของชุดแต่งนะครับ รอบคันนะครับ ก็มีการตกแต่งมาเป็นชุดแต่งแบบนี้เลยนะ ก็จะเป็นสี เทาแบบที่เรา wrap มาเลย แล้วก็ตัดด้วยสีดำนั่นเองนะครับ ไฟตัดหมอกของเขาให้มาเป็นไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี นะครับ ในส่วนของหน้าหน้าก็จะมีประมาณเท่านี้ อ๋อ มันจะมีในส่วนของนี่ครับ ไฟที่เป็นกิมมิคของเจ้าเอเวอเรสต์คันนี้เลยก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี แบบ C-Clamp แบบนี้นะครับ อ่า สวยงามมากๆเลย เป็นสไตล์อเมริกันนะ แล้วก็มาถึงในส่วนของด้านข้างกันบ้างดีกว่า ตัวแม็กนะครับ มาลูกค้าเลือกมาเป็นแม็กแบบแม็กฟอร์ดเลยนะฮะ เป็นตัวเวกฟอร์ดนะครับ ตัวนี้ แม็กตัวนี้นี่ โอ้โห แพงมากๆนะครับ เป็นลายก้านสีดำเงา เป็นแม็กฟอร์ดเนี่ยก็คือเป็นแม็กที่มีน้ำหนักที่เบา มากๆนั่นเองนะครับ ซึ่งการเลือกใช้แม็กที่เบาเนี่ยมันมีข้อดียังไงครับ การเลือกใช้แม็กที่เบาเนี่ยมันจะมีข้อดีตรงที่ว่า พอเวลารถมีการ ออฟโรดมีการโยกนะครับ มันก็จะไปลดภาระของเจ้าโช้คอัพที่อยู่ด้านในตัวรถด้วย ก็ทำให้มีการยืดอายุการใช้งานของเจ้าโช้คอัพไปได้อีกนะครับ แล้วแม็กเนี่ยเป็นสีดำเงาสวยๆ สปอร์ตแบบนี้เลย แล้วก็ดูพรีเมียมนะ รัดมาด้วยนะครับ ยาง Toyo Tires Open Country ตัวนี้ซีรีส์ยางจะเป็น สองเจ็ดห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับ ซึ่งก็เป็นแม็กขอบ ยี่สิบ นั่นเอง ยางเป็นยาง All Terrain ก็สามารถวิ่งได้ทั้งถนนดำแล้วก็ถนนที่เป็นแบบออฟโรดเลยนะฮะ ซึ่งลุยได้ดีมากๆนะ แล้วก็ยังให้เสียงที่นุ่มแล้วก็เกาะถนนได้ดีด้วยนะครับ ในส่วนของด้านในนะครับ ก็จะมีการโหลดตัวรถลง สอง นิ้วนะ ตัวนี้จัดทรงเป็นแบบสุลต่านเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยของเขาก็เลยต้องใช้ เปลี่ยนในส่วนของช่วงล่างมาเป็นช่วงล่าง Profender นะครับ ตัวนี้เป็นโช้คอัพแบบ โอ อี เอ็ม สองจุดห้า เป็นตัวท็อปของ Profender เลยนะ เปลี่ยนพวกปีกนกอะไรมาเรียบร้อย แล้วก็ตัวโช้คอัพของเขาเนี่ยก็ยังมีในส่วนของ sub tank มาให้ด้วย ซึ่งตัว sub tank ของเขาเนี่ยสามารถปรับความนุ่มหนึบได้ถึง แปด ระดับเลยทีเดียว ก็เรียกได้ว่าถ้าวันไหนเนี่ยผู้ขับขี่นะอยากมี feeling ในการขับขี่ที่สปอร์ตเร้าใจ แล้วก็ปรับให้มันช่วงล่างมันแข็งหน่อย เวลาที่เราเทโค้งเทโค้งอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่โยนไม่โยกเยกมากนะครับ แล้วก็ที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับ คันนี้เนี่ย ลูกค้าก็จัดในส่วนของชุดเบรกมาเป็นชุดเบรก custom Brembo นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็น เบรก Brembo ยี่สิบเอ็ด แซด นะครับ ซึ่งด้านหน้าเนี่ยของเขาจะมีลูกสูบ หก ลูกสูบนะครับ หรือที่เขาเรียกกันว่า หก pot นั่นเอง ด้านหลังมีมา สี่ pot พร้อมเบรกมือไฟฟ้านะ และคาลิปเปอร์ของเขาเนี่ยทำเป็นคาลิปเปอร์สีแดงมาเลย เรียกได้ว่า โอ้โดดเด่นมากๆเลยทีเดียวนะ แล้วก็ การเปลี่ยนตัวเบรกเนี่ยเพื่ออะไรครับก็เพื่อความปลอดภัยของผู้ขับขี่ที่มากขึ้นนั่นเองเรียกได้ว่าชีวิตของเราเนี่ยสำคัญถูกไหมฮะ การเปลี่ยนเจ้าเบรก Brembo เข้าไปเนี่ยก็ทำให้ระยะเบรกของตัวรถเนี่ยมันสั้นลงนั่นเองแล้วเวลาเบรกเนี่ยก็จะไม่หัวทิ่มด้วยนะ เวลาเบรกเนี่ยพอเบรกปุ๊บเขาจะดูดลงพื้นนะครับอ่าแล้วก็เบรกได้ระยะสั้นมากๆการขับขี่ที่บางทีมีเหตุฉุกเฉินเนี่ยเราเบรกได้ทันท่วงทีจานหน้านะครับก็เปลี่ยนมาเป็นจานแบบใหญ่นะครับเป็นขนาด สี่ร้อยสิบ มิลนะครับ เพื่อที่ให้เจ้าเบรกเนี่ยมันจับจานได้แน่นมากๆนั่นเองนะครับแล้วก็มีการเซาะล่องเซาะลายมานะครับอย่างที่เห็นเลยเพื่ออะไรก็เพื่อระบายความร้อนในส่วนของตัวจานเบรกนะครับบางทีเราอาจจะเคยเห็นนะพวกจานเบรกมันแตกมันอะไรอย่างเงี้ยก็คือมันร้อนมากนั่นเองนะครับอ่าแล้วก็ตัวฮับก็เป็นสีดำนะตัดมาสวยงามเลยนะครับถัดมานะครับ ในส่วนของกระจกกระจกอะไรพวกนี้เนี่ยก็มีการแลบเก็บนะครับแลบเก็บเป็นสีดำคุมโทนแบบนี้เลยนะเพราะว่าเจ้า Wildtrak เนี่ยจริงๆแล้วมันจะเป็นสีกาไฟมานั่นเองนะครับพวกมือเปิดประตูอะไรอย่างเงี้ยเราก็แลบมาหมดเลยนะครับ ที่เห็นด้านหลังเนี่ยครับตัวเล็กๆนี่ก็จะเป็นในส่วนของเบรกมือไฟฟ้านะแล้วก็คาลิปเปอร์ทั้งสองตัวเนี่ยก็จะเป็นคาลิปเปอร์สีแดงนะครับซึ่งสีแดงเร้าใจมากๆเลย ถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของท่อนะครับท่อคันนี้เนี่ยลูกค้าก็เลือกใช้เป็นท่อ เอช เค เอส นะครับตัวท่อ เอช เค เอส เนี่ยก็จะเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นนะแล้วก็ครอบมาด้วยในส่วนของ ตัวครอบท่อที่เป็นลาย Kevlar แบบนี้สวยงามมากๆเลยทีเดียวตัวท่อ เอช เค เอส เนี่ย ก็ ให้ feeling ในการขับขี่ที่เร้าใจมากๆอีกด้วยแล้วก็ให้เสียงที่สปอร์ตนุ่มแล้วก็ทุ้มนะครับทุ้มอยู่ในใจของคนขับเลยทีเดียวนะครับทั้งยังเพิ่มแรงม้านะครับ ให้มาถึงสองแรงม้าด้วยนะเพราะว่าพอเราเปลี่ยนท่อเปลี่ยนเปลี่ยนยาวเลยนะแล้วก็ทำให้การ กรองของมันเนี่ยโล่งมากอีกด้วยนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นในส่วนของสเกิร์ตนะครับก็ให้มาแบบนี้เลยสเกิร์ตหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยสวยงามมากๆเลยทีเดียว ด้านหลังนะครับไฟท้ายของเจ้า Everest คันนี้เนี่ยก็จะเป็นไฟท้ายแบบ Signature แอล อี ดี นะ อ่าตัวไฟเนี่ยก็จะเล่นลายมาแบบ Mustang เลยนะครับเป็นประมาณแบบนี้มีซี่ๆแบบนี้นะเว้นระยะแล้วก็ในส่วนของหลอดไฟเนี่ยก็ยังเป็น หลอดไฟ แอล อี ดี ทั้งหมดเลยเป็น Full แอล อี ดี นะ ไฟเบรกไฟหรี่ไฟเลี้ยวไฟถอยของเขาเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดเพื่อการประหยัดไฟนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของฝาท้ายเนี่ยเขาก็ยังให้มาเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับเจ้า Everest Wildtrak เนี่ยพอเรากดเปิดเนี่ย มันก็จะเปิดให้เองแบบนี้เลยนะแล้วก็พอเราปิดตอนนี้มันตัว Kick Sensor เนี่ยมันจะ ถูกตัดออกไปแล้ว เพราะว่ารถคันนี้เป็นรถแบบ Euro ไฟว์ นั่นเองนะครับ และการปิดก็ปิดตรงนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของฝาท้ายเนี่ยเขามีระบบ Jam Protection ด้วยนะ ถ้าสมมุติว่าเราเกิดกดปิดแล้วมันเรายังอยู่ในนี้เนี่ย มันจะไม่ทับเรานะครับ มันก็จะเด้งกลับขึ้นไปนะ ยอดเยี่ยมมากๆ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูด้านในบ้างดีกว่า ในส่วนของด้านในนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ เริ่มกันที่พวงมาลัยก่อนเลย พวงมาลัยนะครับ เอเวอเรสต์ให้มาเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าเบามากๆเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายตัวเล็กหรือผู้หญิงที่ตัวเล็กนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยเรื่องน้ำหนักของพวงมาลัยจะหนักเกินไปนะครับ ทั้งที่เราเปลี่ยนล้อแล้วก็มีการโหลดมาด้วยนะครับ พวงมาลัยก็ยังเบาขนาดนี้นะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ควบควบคุมในส่วนของหน้าจอ หน้าจอเรือนไมล์นะครับ แล้วก็หน้าจอกลางที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ มี Cruise Control นะครับ มีระบบ ขับเอง รักษาระยะห่างเอง ก็ปรับจากตรงนี้ แล้วก็จนถึงจุดหยุดนิ่งเลยนะ แต่พอมันถึงจุดหยุดนิ่งแล้วเราก็ต้องกดเพื่อให้มัน ทำความเร็วต่อนะครับ ประมาณนี้ ในส่วนของหน้าจอเรือนไมล์เนี่ยของเขาก็ให้มาเป็นหน้าจอแบบ สิบ นิ้วนะ แล้วก็เป็น กราฟิกสวยงามแบบนี้เลย เป็น Full Color นะครับ ก็คือมีสีสันสดใสแบบนี้สวยงามมากๆนะครับ แล้วก็ยังมีการบอกเกณฑ์น้ำมัน มีการบอกความร้อน แล้วก็ ตอนนี้เพิ่มในส่วนของการบอกตัว น้ำมัน AdBlue มาด้วยนะครับ ตัวสาร AdBlue ไม่ใช่น้ำมัน AdBlue นะครับ ระบบสตาร์ทให้มาเป็นระบบ Push Start นะครับ แล้วก็ในส่วนของหน้าจอกลางเนี่ยของเขาให้มาเป็น สิบสองจุดห้า นิ้วนะครับ เป็นหน้าจอแบบ Sync โฟร์ เอ นั่นเอง รองรับในส่วนของ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ให้ด้วยนะครับ ควบคุมการทำงานต่างๆในรถเนี่ยก็สามารถควบคุมได้จากหน้าจอนี้เลยนะครับ ทั้งยังมีการเชื่อมต่อ Ford Pass นะครับ เพื่อที่จะสตาร์ทรถจากระยะทางไกล หรือว่าเราจะสตาร์ทรถเมื่อก่อนที่เราจะขึ้นรถสัก สิบ นาทีก็ยังสามารถทำได้นะครับ ล็อกรถ เปิดรถสามารถทำได้จากหน้าจอมือถือเราทั้งหมดเลยนะครับ ด้านล่างให้มาเป็น Wireless Charger นะครับ แล้วก็เป็นในส่วนของการชาร์จแบบ ยู เอส บี แล้วก็ในส่วนของ Type C ก็ให้มาด้วยนะครับ ตัวเกียร์นะครับให้มาเป็นเกียร์แบบ e-shifter นะครับ สิบ speed นะครับ ตัวเกียร์ e-shifter สิบ speed เนี่ยก็คือเจ้ารถคันนี้ก็สามารถถอยจอดอัตโนมัติ แล้วก็ถอยจอดเข้าซอง แล้วก็ถอยจอดเทียบข้างแบบอัตโนมัติ ทั้งยังกดให้มันออกจากซองโดยอัตโนมัติได้อีกด้วยนะครับ ในส่วนของเบรกมือเนี่ยให้มาเป็นเบรกมือแบบไฟฟ้านะครับ แล้วก็มี โหมด โหมดในการขับขี่เนี่ยสามารถปรับได้นะครับ ปรับจากตรงปุ่มตรงนี้นะอ่านี่คือการปรับโหมดในการขับขี่นะ ก็มีหลายโหมดให้เราเลือกเลยนะครับ ประมาณนี้ นะครับ แล้วก็มีในส่วนของปุ่ม การมุมมองแบบออฟโรดมาให้เราด้วยนะ โอเค ตัวกระจกนะครับให้มาเป็นกระจกแบบ ตัดแสงนะครับ ตัวกระจกมองหลังให้มาเป็นกระจกแบบตัดแสงออโต้ด้วย แล้วก็มีในส่วนของ sunroof moonroof มาให้นะครับ วิธีการกดเปิดกดปิดก็จะอยู่ที่ตรง ข้างหน้ากระจก เลยนะครับ สามารถกดเปิดปิดได้ เบาะให้มาเป็นเบาะหนังเลยนะครับ ตัว Wildtrak ก็จะเป็นเบาะหนังดำด้ายส้มนะครับ เป็น signature ของเจ้าตัว Wildtrak เลย แล้วก็ในส่วนของเบาะเนี่ยก็ยังมีการปั๊มโลโก้มาเป็นอักษร Wildtrak ให้อีกด้วยนะครับ ตัวเบาะเนี่ยสามารถปรับไฟฟ้าได้คู่หน้านะครับ ปรับได้ แปด ทิศทางเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการดันหน้าดันหลังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการดันหน้าดันหลังนะครับ ปรับนอน เอาขึ้นนะครับ แล้วก็มีการดันหลัง เวลาที่เราเมื่อยนะครับ ถ้าเราขับขี่ในระยะทางไกลเนี่ยเราสามารถดันหลัง ให้มันหายเมื่อยได้นะครับ กระจกให้มาเป็นกระจกแบบไฟฟ้านะครับ แล้วก็ออโต้คู่หน้ามาให้นะครับ อ่า หล่อๆแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวผมดับเครื่องก่อน ก็ในส่วนของเจ้า Everest Wildtrak คันนี้นะครับ ก็จัดทรงแบบสุลต่านเลย หรือว่าเป็นรถแบบรถเศรษฐีนั่นเองนะครับ รถคันนี้ก็เป็นรถของพี่กุ๊กกิ๊กนะครับ ก็เพิ่งตกแต่งเสร็จเลย แล้วผมก็เอามารีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันในวันนี้นะครับ และถ้าใครนะครับชื่นชอบนะครับสไตล์การแต่งรถแบบนี้นะครับ ก็สามารถโทรเข้ามาปรึกษาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สี่ แปด หก หก แปด หรือว่าทักเข้ามาที่ YouTube เลยก็ได้นะครับ ทางเราเนี่ยมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้คุณถึงบ้านโดยที่คุณเนี่ยไม่ต้องก้าวเท้าออกมาจากบ้านแม้แต่ก้าวเดียวเลยนะครับ แล้ววันนี้เนี่ยในส่วนของผมก็น่าจะมีประมาณแค่นี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้ว อย่างวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ